เฮ้ย ไม่ได้เจอนานทำไมซาสึเกะหน้ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยวะ
มึงก็ดำขึ้นเยอะนารุโตะ นารุโตะ นายมาทำอะไรที่นี่
เออฉันมาที่นี่เอ่อเพื่อหยุดนายซาสึเกะฉันจะไม่ยอมให้นายทำเรื่องชั่วอีกต่อไปแล้ว
อืม ตั้งใจฟังให้ดีนะถ้านายไม่ไป เราจะฆ่านาย
ซาสึเกะฉันไม่อยากจะสู้กับนายนะ
อืม แต่ฉันจะฆ่านาย
ซาสึเกะอย่านะ
นารุโตะ
ซาสึเกะ ยะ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  เป็นไงเป็นไงซาสึเกะ
เนี่ยมึงทำได้แบบกูปะ
เนี่ยเป็นไงเย่
แกมีปัญญาแค่นี้ใช่ไหมดูนี่
อะไรวะอะไรทำอะไร
นี่มาเลยนารุโตะ
ยะยะเย่เป็นไง
บิดซ้ายบิดขวาบิดเอว
โยโยโย
กึกกึกกึก
เย่เออปะ
นี่มาเลยนารุโตะดูท่านี้เป็นไงนี่ดูท่าฉันตะก่อนนารุโตะ
ยา นี่วิชาแยกเงาพันร่างนี่ โย
ฉันก็มี นี่
โย เอ้ยไปโย
ฮะ
ฮะ
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่พวกมึงคิดว่ากูเต้นไม่เป็นหรือไง นี่
เออต้องแบบนั้นโอ้โหสุดยอด
เฮ้ยมันได้อีกสิ เอา คือสุดยอดโยกกันเอา โย
โย เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ อัตตา
โอ้ โย
อืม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  สนุกกันใหญ่เลย เอ้า โอ้ยเย่